นึ่งเอาไปยายข้าวสาร
สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> อ้าวเปิดมาคือหัวแล้วเนาะบัดนี้ พอดีว่าตอนแรกว่าจะทำคลิปแบบเป็นธรรมชาติเนาะแต่ว่ามันก็อดไม่ได้ที่แบบอุ๊ยมันมีด้วยเหรอที่ว่าคลิปเราจะไม่พูดอะไรเลย
อันนี้คือเหตุผลของคนพูดมากนะคะ แล้วก็พูดไม่หยุดค่ะที่แบบว่าจะทำคลิปแบบ ASMR ไม่ได้ มันต้องทำคลิปแบบพูดมาก
วันนี้ก็จะยาวหน่อยนะคะ เพราะว่าตั้งใจถ่ายมาก ก็ถ่ายปกตินั่นแหละ ก็จะยาวนะคะ ตอนนี้ก็ตั้งใจว่าจะทำคลิปให้มันยาวๆนะคะ เพื่อเอาใจผู้ชม <laughs> ตอนนี้เอาใจตัวเองไปก่อนนะคะ กว่ามันจะถ่ายเสร็จถ่ายได้ดูดิตั้งกล้องโอ้
ชัดขนาด
เลยนับตั้งแต่ตรงนี้หรือว่ามะนาวไปถ้ามีโอกาสก็จะทำคลิปยาวๆบ้างนะคะ หรือว่าทำยาวบ้าง หรือว่าทำสั้นบ้าง แล้วแต่ค่ะ แล้วแต่ก็จะทำคลิปแบบเสียงธรรมชาติ
แล้วแต่สะดวก
ธรรมชาติแบบไหนคะ ธรรมชาติแบบไม่มีเสียงพากย์แต่ว่าก็นั่งคิดตั้งนานนะคะ นั่งคิดทั้งวันสายๆนะคะ
คิดเสร็จตั้งแต่
แล้วก็นั่งคิดทั้งวันว่าเราจะลงคลิปแบบนี้ไหม เราจะลงคลิปคนเขาจะชอบไหม เขาจะคิดถึงเราไหม
ไม่มีใครคิดถึงหรอกคิดเอง
ก็นั่งคิดอยู่พักหนึ่งก็คิดขึ้นมาได้นะคะ ไอเดียดีเลยว่า เราจะโพสต์อันนี้ไหมโพสต์แบบเป็นรูปภาพแล้วก็พิมพ์ข้อความว่าทุกคนอยากดูคลิปแบบไหน แต่คงไม่มีใครมามีปฏิสัมพันธ์แบบขนาดนั้นนะ เพราะว่าติดตามก็ไม่ได้เยอะคลิปนี้นะคะ
ยอมรับ
หรือว่าคลิปนี้ก็จะทำแบบค้ากันนะคะ
เอาแล้วฝนจะตก
บางท่อนก็อาจจะพูดบางครั้งบางท่อนก็อาจจะไม่พูดนะคะลิ้นพันกันแล้ว
พี่ดิม ได้ ยกขึ้น เอาลงข้างล่างมันสั่นอะ
ก็ยกแขน
แต่ว่ามันสั่นเยอะอะ
เรียนมาน้องก็วิ่งใส่ขนมเลยค่ะ
ขนมมา
จากโรงเรียนนะคะ พระอาจารย์ท่านเมตตาให้ค่ะ
ไปอาบน้ำไปอาบน้ำ Are you happy? You happy? You happy? ไป Are you happy? Do you yummy? ไปอาบน้ำ ไม่ใช่ อันนี้มันตั้งแต่เมื่อคืนแล้วพี่ป
อันนี้คือ <laughs> ไม่ต้องอ่านหัวเราะอย่างใดนะคะ พอดีว่าต้มจนน้ำแห้งค่ะ ดีนะมันไม่ไหม้
ปิดตาทำไม
คิดจะสงสัยเหมือนกันนะคะว่า1วันนอกจากอารมณ์จะมีหลายอารมณ์แล้วยังมีบรรยากาศหลายอารมณ์อยู่ก็แดดร้อนนะคะ
แรกก็
แดดแรงเลยค่ะ เอาไปเอามาอ้าวฝนมาแล้วจ้า ม่านะคะ ตอนแรกว่าจะต้มกินเองนะคะ แต่น้องเลิกเรียนนะคะ ด้านมาเห็นมาม่าของชอบด้วย ก็เลยขอกินนะคะ สุดท้ายก็เลยต้องเสียสละให้น้องนะคะ แล้วก็เอาห่อใหม่เนาะ ได้เวลาเทน้ำออกแล้วนะคะ I'm sorry แอมไม่น่าเปิดให้น้ำแห้งเลยนะคะ ก็ไปรับน้องแป๊บเดียวนะ ดีนะที่มันไม่ไหม้ ถ้าไหม้นี่แม่ก็เคยพูดหลายครั้งนะคะ ว่าอย่าเปิดแก๊สทิ้งไว้ หม้อมันจะไหม้ ไฟจะไหม้บ้านได้ยินบ่อยๆ
คำพูดที่
เห็นในข่าวหรือเปล่านี่ นึ่งข้าวไว้นะคะ แล้วก็ไฟไหม้บ้าน <laughs> อันนี้มาม่าพร้อมนำเสนอก็คือมาม่าเผ็ดนะคะ ว่าจะถ่ายให้ดูหลายรอบแล้วแต่ว่าลืม <laughs> กินจนหมดนะคะ นี่ก็คือเป็นมาม่ารสชีสเนาะ มาม่าเผ็ดรสชีส
นะคะทำให้น้องเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาเก็บเสื้อผ้าค่ะ
ผ้านะคะตอนแรกแม่ก็บอกว่าปอยเก็บเสื้อผ้านะลูกฝนจะตก แต่ตอนนี้ตกแล้วค่ะ <laughs> แต่ดีนะที่มันไม่เปียกนะคะ ถ้ามันเปียกนะคะ ก็คงจะเก็บไม่ได้ค่ะ เพราะว่าไม่งั้นมันก็จะอับชื้นเนาะ จะถามตัวเองไว้เหมือนกันว่าเดิน2รอบมันจะเป็นอะไรไหม เดิน2รอบจะเป็นอะไรไหม ทำไมมันต้องหอบขนาดนั้น ที่เห็นตะไคร้เสียบอยู่หรือว่าปลูกอยู่นั่นนะคะ ไม่ได้ปักตะไคร้ไล่ฝนเด้อ <laughs> ปลูกไว้กินแต่ว่ามันยังไม่เกิด นี่ก็จะเป็นมาม่ารสที่หนูจะกินนะคะ เป็นรสต้มยำกุ้งค่ะ ก็อยากจะต้มมาม่าใส่ปลากระป๋องนะคะ แต่ด้านเจ้ากรรมนายเวรนะคะ
ป๋อง
เปิดไปเปิดมานะคะ อะไรนะที่หนีบที่จับนะคะ ดึงยังไงให้มันหลุดไปด้วยกันนะคะ ก็เลยคิดอะไรไม่ออกหยิบมีดมาอย่างเดียว แล้วก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ เพราะว่าทำครั้งแรก เพราะว่ามีแบบเคยโดนปลากระป๋องบาดมือ เอามีดมาสับดูนะคะ ก็ต้องทำค่อยๆทำ เพราะว่าอะไรมันจะเด้งกลับมาสวดใส่หน้าตัวเองนะคะ เพราะว่ามันจะมีสมัยนั้นประมาณอยู่ป.4 ป.5 เปิดปลากระป๋องไม่ได้สูตรเดียวกันค่ะ งัดไปงัดมานะคะ มันเด้งกลับมาบาดมือค่ะ ก็ต้องค่อยๆจับนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะคมนิ้วเล่าเรื่องวันส่งข้าวสากไปด้วยกันนะคะ
ขาดได้เลยค่ะ
ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงส่งข้าวสากวันสุดท้ายแล้วล่ะค่ะ ก็ตั้งแต่เมื่อวานเนาะเขาก็จะเอาไปยายอยู่ที่วัดนะคะ
วันนี้นะคะ
เอาไปอะไรให้ผีเหรอ เอาไปให้นาให้อะไร เอาไปให้บรรพบุรุษ ไปให้อะไรก็ให้ไปเลย
ก็จะส่งประมาณวันเสาร์วันอาทิตย์แล้วก็วันจันทร์ประมาณนี้ค่ะ ส่วนวันเสาร์นะคะก็จะไปอยู่นะคะ แต่ขี้เกียจค่ะ ฝนก็ตกก็เลยไปวันอาทิตย์ วันอาทิตย์ฝนก็ตกนะคะ แต่ว่าก็อยากได้เงินก็เลยไป <laughs> ปีนี้นะคะไม่ค่อยมีใครนิยมส่งเลยค่ะ ก็มีบางที่นะคะ แต่ว่าที่หนูก็คือจากแต่ก่อนได้เงินเป็นพัน เดี๋ยวนี้ได้ประมาณ
เรียกว่ายามข้าวสากค่ะ
700 เนี่ยแหละ
ก็ทำไปเพื่อเป็นประเพณีนะคะ แต่เราก็อยากได้เงินขนมไม่เอาก็ได้ ก็มีเรื่องขำๆจะมาเล่าให้ฟังนะคะ น้องนะคะกับหนูค่ะ ก็คือมันจะไปบ้านอยู่หลังนึงเนาะ ได้เงินมาก็คือเขาจะให้แบงค์50มา แล้วก็แบงค์20 2ใบ พอมาแบ่งกันใช่ไหมคะ น้องก็คิดว่าแบงค์20 2ใบนะคะ มันมีค่าเยอะกว่าค่ะ แต่ที่จริงมัน40บาท มีค่าเยอะกว่า1แบงค์ที่เป็นแบงค์50 หนูก็แบบตามน้ำไป ก็เลยได้เงินเยอะกว่าน้อง แม่บอกว่าโอ๊ยทำไมไม่ฉลาดเลย เสร็จแล้วจ้า พร้อมใจนำเสนอมากเลยนะคะ เมนูนี้ก็คือพร้อมใจที่จะนำเสนอมาก พร้อมที่จะกินแล้วค่ะอยากจะถามตัวเองเหมือนกันนะคะ หรือว่าตลกตัวเองเหมือนกันว่าทำไมไม่รีบกินนะคะ ทำไมต้องกินแบบผู้ดีตีนแดงด้วยที่แบบค่อยๆตัก ค่อยๆกิน ค่อยๆกิน ไม่ เราถ่ายกล้อง อยู่ต่อหน้ากล้องไง เราจะมาถ่ายแบบจะมากินแบบสวดลวดสวดลาดไม่ได้นะคะ เราก็ต้องค่อยๆกิน
เมนูนี้ทุกคนลองไปทำดูนะคะ แต่ว่าใช้ปลากระป๋องยี่ห้ออื่นก็ได้นะคะ เพราะบางยี่ห้อมันก็คาวเนาะ มันก็ไม่เหมาะเนาะ
เป็นตีนไก่นะคะทุกคน ตีนไก่
นี่คือต้มตีนไก่ไว้นะคะ ไปเปื่อยค่ะ ไว้ทำขนมจีนตอนเย็นนะคะ
อร่อยไหม
เรียนมาก็บอกให้น้องอาบน้ำนะคะ แล้วก็มานั่งกินมาม่าค่ะ ดูสิคะ ดูทีวีอีกแล้ว อันนี้เป็นบรรยากาศหลังจากฝนหยุดตกแล้วนะคะ
เดี๋ยวจะพาทุกคนออกไปขี่รถเล่นนะคะ ไปดูนะคะว่าฝนหยุดตกแล้วบรรยากาศก็เป็นแบบไหนก็เปียกค่ะ <laughs> ก็เปียก
ว่าแม่ใช้นะคะ ให้เอาข้าวต้มผัดนะคะ วันนี้แม่ทำข้าวต้มผัดด้วยค่ะ ไปให้ย่าศูนย์นะคะ แล้วก็ย่าเท่าค่ะ ค่ะเปียกชื้นมากเลยนะคะ ก็ไปปล่อยทั้งวันเลยค่ะ เหมือนกับวันอาทิตย์นะคะ แต่วันนี้ก็คือมันร้อน มันร้อนอยู่ดีฝนก็ตกมาเลยค่ะ นี่นะคะคือบรรยากาศข้างทางนะคะ ค่ำแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็ตอนนี้ก็จะประมาณ6โมงเย็นนะคะ6โมงแล้วค่ะ บอกเลยนะคะ แม่เป็นคนทำขนมเก่งมากเลยค่ะ พวกขนมเทียนข้าวต้มผัดนะคะ แม่ทำเก่งมากแต่หนูทำไม่เป็น
ก็คือเป็น
ทำไม่ตอนขี่รถเข้าบ้านมานะคะ มาเจอกับพระจันทร์ประการตามากเลยค่ะ พรุ่งนี้วันพระมันก็เลยเต็มดวง
ยัง บ่
นี่ก็คือเรากำลังตุ๋นตีนไก่นะคะ
ฮะ
มันร้อนค่ะ ก็เลยต้องเอามือ
บ่
ไม่ใช่เอาอะไรนะ เอาผ้ามาจับนะคะ แทนค่ะ ตอนแรกเอามือคือมันร้อนไม่ไหวเนาะ อันนี้ก็คือข้าวต้มผัดค่ะ
มันสกปรก น่านะ อันคือหนึ่ง หนึ่งไว้ใหญ่มืออื่น
แล้วก็กำลังนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือนึ่งอะไรเนาะ
พ่อไปใส่แม่
นึ่งพวกผลไม้อย่างเงี้ยพวกฟักทอง
ว่าสุปลาบ่
พวกมัน พวกเผือกอะไรว่าเขาจะไปทำใส่กระทงด้วยนะคะ
เอาแม่ไปพวกข้าวโพด
ไปทำใส่กันเป็นกระทงนะคะ แล้วก็เอาไปถามแม่นะคะ
พรุ่งนี้ค่ะ
ว่าทำไมทำเร็วจัง แม่บอกว่าจะไม่เตรียมไว้เหรอ พรุ่งนี้จะตื่นมาทำแต่เช้าเหรอ ก็คือทำเตรียมไว้ก็จะดีนะคะ มันจะได้เย็นด้วยนะคะ เวลานั้นมันต้องลอกเปลือกออกง่ายด้วยค่ะ
เอาอย่างไร สิไปเฮ็ด
ล่าสุดมานั่งเฝ้ากองฟืนแล้วค่ะ กำลังจะเตรียมทำน้ำยาขนมจีน แต่ว่าพ่อยังไม่กลับมาจากเมืองเลยค่ะ
แล้วพ่อว่าเฮ็ดหยัง
พ่อไปซื้อปลามาอยู่เอาก็จะตำพริกแกงนะคะ
พ่อกลับมาแล้ว
พริกแกงเขาใส่อะไรบ้าง ช่างมัน <laughs> พริกแกงใส่อะไรบ้างนะคะ ก็ตำพริกแกงปกติเลยค่ะ ทุกคนน่าจะรู้นะคะ ทำขนมจีนแบบนี้เลยค่ะปลากะทิตีนไก่
นี่ทำเป็นน้ำยา
ดังนั้นก็เวลาตำนะคะ ก็ใส่ปลาลงไปด้วยค่ะ ใส่เครื่องเทศ ใส่อะไรต่างๆนะคะ ปรุงเอาจ้า เอามาผัดในหม้อแบบนี้เลยนะคะ ให้มันหอมนะคะ เอาแต่สิ่งที่ไม่ใช่สิ่งที่ตำนะ เอาเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าอะไร สิ่งที่ปั่นเหรอ มาคนคนพวกกระชายหอมแดงอะไรประมาณนี้เด้อ
จะเป็นคน
บ่แม่นพริกแกงเด้อ แล้วก็เติมกะทิลงไปเรื่อยๆเลยนะคะ ใส่เยอะยิ่งดีค่ะ จะได้มันนะคะ จะได้แตกมันอร่อยค่ะ ก็ใส่พริกแกงอะไรที่ตำเราโขลกแล้วนะคะ เป็นเนื้อปลาอะไรที่ผสมกันเข้ากันแล้วค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปแบบนี้เลย รสปกติวันนี้ก็ปรุงผงปรุงรสผงนัวน้ำปลาอะไรก็ว่าไปและสิ่งที่ขาดไม่ได้คือปลาร้าค่ะ ถึงจะเป็นอาหารไทยแต่ว่าปลาร้ามาทำให้นัวนะคะ แล้วก็เข้าเครื่องด้วยค่ะ สต๊อกไก่ใส่ตีนไก่ลงไปนะคะ ตีนไก่วันนี้เยอะมากเลยค่ะ ก็คือตีนไก่วันที่หนูไปตัดขาให้นะคะ ตัดขาให้ตีนไก่ ตัดตีนไก่คลิปไปดูคลิปได้ค่ะ
ใครยังไม่ดู
ลงไปคลิปสั้นให้นะคะ สามารถเลื่อนดูได้ค่ะสะอาดแล้วก็เข้าช่องฟรีซเข้าตู้เย็นไว้นะคะ
ก็ล้างทำความ
เวลานั้นก็ออกมาล้างแบบน็อกน้ำให้มันละลายนะคะ แล้วก็มาทำความสะอาดอีกรอบนะคะ แล้วก็เอามาต้มค่ะ ตุ๋นแบบนี้เพื่อทำน้ำยาขนมจีนโดยเฉพาะ แล้วนะคะ ก็ใส่ผักลงไปด้วยตอนแรกถามพ่อนะคะ ว่าอ้าวทำไมพ่อไม่ได้ใส่ผักลงไปพ่อว่าวันนี้ไม่มีเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยใส่นะคะ
เนี่ย
แต่พอใส่แบบต้นหอมผักชีลงไปคืออุ้ยเข้ากันมากค่ะ
น่ากินจังเลย
เป็นผักชีจีนนะคะ หรือว่าผักก็ใส่ต้นหอมซอยแบบซอยๆเล็กๆลงชิ้นปลาไปด้วยก็ได้นะคะ
แล้วชีไทย ใส่ลูกไป
หรือใส่เลือดก็ได้ แต่พวกเลือดกับลูกชิ้นปลาจะทำให้บูดไวค่ะ เก็บไว้ในตู้เย็นได้ไม่นานนะคะ กินไม่หมดก็สามารถเก็บได้ไว้นะคะ
จาก ค่ะ
หรือว่าเก็บไว้ไปวัดพรุ่งนี้นะคะ ก็จะมากินค่ะ ชอบกินตีนมาก อร่อยมากค่ะ